ใส่เข้าไป สูตรนี้นะครับช่วยเร่งดอกช่วยเร่งการแตกยอด เร่งใบอาหารมันจะได้ลงไปในบริเวณรากโดยตรงเรียกว่าอัตราปุ๋ยที่เพิ่มขึ้นดินของเราก็จะดีนะครับผักของเราก็จะโตเร็ว สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ ใครปลูกผักเอาไว้กินเองปลูกผักสลัดต่างๆเนาะหรือจะปลูกเป็นประเภทไม้ดอกนะตัวนี้เป็นกุหลาบนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เร่งอัตราการแตกยอดอัตราการแตกดอกได้ดีมากๆหรือไม่ว่าจะเป็นการเร่งยอดของประเภทของมะนาวมะกรูดนะครับ นี่ มีอัตราการแตกยอดแตกดอกดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกผักในกระถางเนาะเราจะให้ปุ๋ยประเภทนี้ได้ตรงจุดกับรากพืชโดยตรงนะครับวิธีการทำก็ไม่ยากไปไปดูกันตัวนี้จะเป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับ น้ำหมักที่ได้จากการนำมูลวัวมาหมักกับน้ำน้ำเปล่านะ ไม่มีอะไรเลย วิธีการหมักก็หาเป็นผ้าแยงสีฟ้าอย่างนี้มามัดนะครับ หรือจะเป็นเป็นหาเป็นประเภทของสแลมก็ได้มามัดนะครับเพราะว่า เวลาใช้งานนี่เห็นไหม มันจะได้น้ำ นี่ใสๆอย่างนี้เลยเนาะวันนี้เราจะใช้วิธีการแบบนี้ นำน้ำหมักขี้วัว อัตราส่วนวันนี้จะทำให้ดูในปริมาณที่เป๊ะๆนะครับ น้ำหมักขี้วัวหนึ่งลิตร แบบนี้ต่อไปให้เพื่อนใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นนมนะจะเป็นนมหวานนมจืดก็ได้นะครับหรือจะเป็นนมบูดนมหมดอายุก็ได้เนาะใช้เป็นประเภทนมแบบนี้นะ อัตราส่วนน้ำหมักขี้วัวอยู่ที่หนึ่งลิตรกับนมอยู่ที่สองช้อน สองช้อนแกงสองสองช้อนแกง แบบนี้ ใส่เข้าไป สูตรนี้นะครับช่วยเร่งดอกช่วยเร่งการแตกยอด เร่งใบ ใบจะมีความกรอบนะครับ คนละลายไปเลย เราจะนำสูตรนี้ อัตราส่วนน้ำหมักขี้วัวหนึ่งลิตร จะต้องไปผสมน้ำกับอัตราส่วนน้ำอยู่ที่ห้าลิตรนะครับ อย่างมากห้าลิตรนะต่ำกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอัตราส่วนที่ผมบอกเมื่อกี้คือ น้ำห้าลิตรใช่ไหมใช้ปริมาณ น้ำหมักขี้วัวของเราอยู่ที่หนึ่งลิตรเนาะ บัวรดน้ำชุดนี้อยู่ที่ปริมาณน้ำสามลิตรนะครับ เราก็ใช้จาก บีกเกอร์ชุดนี้อยู่ที่ห้าร้อย เลขห้าร้อยเห็นไหม เราก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ผสมเข้าไป สูตรนี้จะให้ธาตุอาหารในเรื่องของไนโตรเจน แล้วก็พวกแคลเซียมต่างๆที่อยู่ในนมเนาะพวกไนโตรเจนก็อยู่ในน้ำหมักขี้วัวนะครับจะช่วยให้พืชผักของเราโตเร็วขึ้นมีใบที่อวบขึ้น ถ้าเป็นประเภทดอกก็จะเป็นดอกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเร่งดอกเร่งใบเร่งยอดได้เป็นอย่างดีไปเราไปรดราดกันที่ใช้ประจำก็คือเป็นกุหลาบนะครับ มีอัตราส่วนการแตกยอดแตกดอกที่ดีมากๆเนาะดอกจะมีความอวบความใหญ่มากนะครับทำการรดไปเลย รดก็ไม่ต้องเยอะนะ เนี่ยแค่นี้พอ ประเภทของผักสลัดนางก็จะชอบเหมือนกันนะครับ ช่วยให้ลำต้นยืดยาวอวบใบที่อวบเนาะ เนี่ย ผักสลัดจะมีความกรอบ แต่ก็รสชาติก็จะดีขึ้นกว่าการไม่รดนะครับนี่ แล้วถ้าหนูไม่อยากจะผสมน้ำล่ะพี่มันสามารถรดได้ไหมรดได้นะครับ แต่สำคัญคือต้องรดน้ำตามเนาะ รดน้ำตามทันที สารอาหารมันจะได้ลงไปในบริเวณรากโดยตรงนะครับ พืชปลูกใหม่เหมาะไหมเหมาะมากๆนะครับพืชปลูกใหม่จะช่วยเพิ่มเขาเรียกว่าสร้างรากรากฝอยให้มากยิ่งขึ้นเนาะพืชจะได้หาอาหารได้เก่งขึ้นช่วงเวลาในการรดเพื่อนๆจะรดเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ แต่ไม่ควรที่จะรดในช่วงตอนที่มันมีแดดจัดๆนะครับควรรดในช่วงที่ไม่มีแดดเนาะและข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเตรียมดินเตรียมแปลงผักที่เราจะปลูกผักใช่ไหม สูตรนี้จะช่วยให้ดินของเรามี อ่าเขาเรียกว่าอัตราปุ๋ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ เหมาะมากจุลินทรีย์ดินจะเพิ่มขึ้น พอเวลาเราปลูกผัก ดินของเราก็จะดีนะครับผักของเราก็จะโตเร็ว งามมากๆเลยนะนะ เนี่ยข้อดีนะครับ อยากให้ทำอยากให้ทำอยากให้ลองทำดูเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการดูแลพืชผักสวนครัววิธีการง่ายๆเนาะ สวนผมกำลังย้ายสวนมาใหม่นะครับผักอาจจะยังไม่โตเนาะเพราะว่าเพิ่งทำได้ประมาณสองเดือนเอง ผักกำลังโตนะครับ ก็รอทำกันไปทำทำไปไปไปพร้อมๆกันเนาะ ครับพี่น้องชาวเกษตรนะครับสังเกตได้เลยว่าผมไม่มีการใช้สารเคมีอยู่ในสวนนะนะ นี่ผักชีกำลังขึ้นนะครับ ผักชีกำลังขึ้นนะมารอดูกันนะครับทำการปลูกไว้หลากหลายรูปแบบมากทั้งปลูกน้ำทั้งปลูกกระถางแล้วก็ปลูกแบบแปลงนะครับมารอติดตามกันว่าผักในสวนผม ตอนนี้สองเดือนแล้วเนาะ ว่ามันจะงามภายในกี่เดือนเหมือนที่ผมพูดไว้หรือเปล่าเนาะ <laughs> ถ้าคิดว่าคลิปนี้ผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกที่ชอบในการปลูกผักแบบปลอดสารให้เพื่อนๆที่ชอบในการปลูกได้มาอยู่ในกลุ่มเนาะพวกเราพูดภาษาเดียวกันเราพูดภาษาเกษตรนะเห็นไหม เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ